เฮ้ยมันไอเหลือมนี่หว่า
โอ้
โอ้ตาย
ซาฟารีเวิลด์สตูดิโอตัวนี้
เอาสิเปลี่ยนชื่อไหมครับผม
ครับผม
จากลายไทยสตูดิโอขออนุญาตเปลี่ยนชื่อเป็นซาฟารีสตูดิโอแล้วกันนะครับผมศูนย์รวมสิงสารสัตว์ครับพี่น้องครับ
โอ้อยู่แบบธรรมชาติครับผม
โอ้ สวัสดีครับวันนี้ฝนตกหนักครับวันนี้เราได้มาทำภารกิจบางสิ่งบางอย่างครับผมเนื่องจากว่ามีหลาย ๆ อย่างที่ดูผิดหูผิดตาไปครับวันนี้เราก็ได้มาจับนะครับผมนี่ครับกับเชื่อว่าหลายๆคนในประเทศนี้คงเกลียดมันครับผม นี่ครับ ไอ้หนูครับผม
อันนี้ตัวที่
อันนี้อย่าพูดมาตัวที่เลยมันเข้าทีละสองครับผมไปทิ้งพอเอาไปทิ้งที่4
โอเค
ครั้งแล้ว
อันนี้สองตัวใช่ไหมนี่
2 ตัว
โอ้เวลาเข้าซองโอ
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้มันนัดกันมาหรือเปล่าแต่ว่า
้ โอ้
บอกตรงเลยไอ้หนูนี่มันกวนหลายครั้งแล้ว
ครับผม
ทุกวันนี้มันกวนแล้วก็หลายคนก็ไม่ชอบครับแต่ไฮไลท์มันมีมากกว่านั้นครับผม
ครับผมผมจะพามาดูนะครับผม
บอกเลยว่าความพิเศษของ ศัตรูของเราเนี่ย
อันนี้ กำลังจะดักครับผม
อันนี้เราจะดัก
ครับผม
นะครับผม
แต่ว่ามองขึ้น
อันนี้ดักเลยครับ
ครับผมมองขึ้นมาข้างบนครับผม โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเนี่ยมัน เฮ้ยนี่มันไอ้เหลือมนี่หว่า
โอ้
โอ้ตาย
ซาฟารีเวิลด์สตูดิโอตัวนี้
เอาสิเปลี่ยนชื่อไหมครับผม
ครับผม
จากลายไทยสตูดิโอขออนุญาตเปลี่ยนชื่อเป็นซาฟารีสตูดิโอแล้วกันนะครับผมศูนย์รวมสิงสารสัตว์ครับพี่น้องครับ
โอ้อยู่แบบธรรมชาติครับผม
โอ้เงือดลายเสียวกันเด้อตัวนี้
เอ็นอย่างนอกมาเนี่ย
ให้ยังไงมาเนี่ย
แล้วเราจะทำยังไงวะ
ยังไงมาเนี่ย
โอ้
ให้ยังไงวะ ไอเอาสิเอาสิ
ฮะ
อยู่นี่ไอ รับผิดชอบไป
เดี๋ยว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 
ไอเคลียร์ไปผม
เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งทิ้งอย่างนั้นสิ
ไอเคลียร์ไปแบ่งงานกัน ถ้างั้นคนเราจะมีผู้บริหารหลายๆคนทำไมผมบริหารหนูพี่บริหารงูเหลือมไป
เดี๋ยว เดี๋ยวกูไปทิ้งให้ก็ได้โอ้ โอ้ดูมัน โอ้ แล้ว ทำไงวะ ทำไงครับ มัน อันนี้คือมันนอนหรือมันอะไรครับ ฮะ มันมาได้ยังไงครับผม พี่ครับ พี่มาได้ยังไงครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองหาวิธี จัดการกับมันก่อน ครับ
มาครับผม <laughs> ถึงวินาทีที่คุณต้องทำแล้วครับเมื่อกี้นี่มันเป็นหน้าที่ของผมครับที่ เอาหนูไปทิ้งแล้วทีนี้
ตัวใหญ่แค่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้แล้วครับ
อันนี้ทำได้ไหมมันจะจับยังไง
ได้ดิจับเลย เอ้ยเสียวผมนี่เสียวจริงต้องบอกให้ ขนาดกู้ภัยเขายังไม่กล้าจับมันอย่างนี้เลยนะผมจะบอกนะพี่ จริง ไปยัง เอาละชั่วโมงนี้เพื่อลูกเพื่อเมีย ต้องสู้แล้วผม <laughs> โอ้อย่าซิดเด้ออย่าแกว่งเด้ออย่านะ อย่าแกว่งนะ มันเลื่อนไปไหน
มันงูเหลือมใช่ไหม โอ้เดี๋ยว
เอาไหม
โอ้ไม่กล้าวะ
อ่ะโอ้ ยังมันไม่ผิด นี่ผิด
โทรให้เขามาจับเดี๋ยว
นะ
โทรให้เขามาจับดีกว่า
ช่วงนี้เขาวุ่นกับโควิดอยู่หลายอย่างเขาวุ่นโควิด นาทีระลึกใจครับผมชั่วโมงนี้ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่รู้ว่ากี่ร้อนกี่หนาวครับ แค่เหลือมแค่ตัวเดียวครับผม โมเมนต์ว่าดึงมาโตไงบอกมีเบิ้งโตมันไงบอก
ไม่ใหญ่ไปไหน โอ้
เอาอยู่ไหมเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย ทำใจนะครับผมตอนนี้กำลังช่วงทำใจครับบอกตรงว่า อันนี้เราไม่ได้จัดฉากนะครับ บอกตรงว่าวันนี้พี่เหลือมมาเยี่ยมเยียนที่สตูของเราครับนี่ครับ สตูลายไทยครับผม แล้ววันนี้บอสใหญ่มานพครับ จะเป็นผู้กล้าที่จะพิชิต ไอ้เหลือมครับผม นี่ครับขอเวลาทำใจนิดนึงครับ
มันมีวิธีอื่นไหมวะ
มันมีวิธีเดียวครับผม ไม่งั้นไม่ได้นอนแน่ครับคืนนี้ บอกเลยว่ากู้ภัยนี่ยังไม่กล้าทำอย่างนี้ครับ นี่ครับเอาละครับพี่น้องอย่าเวียงนะครับอย่าเวียงนะครับ อย่านะครับ เวียงทิ้งกล้องเลยครับอย่าเวียงนะครับ
โอ้
มันจะหนึบๆนิดนึงนะครับผม นี่ครับน้องๆหนูๆนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
เดี๋ยว
ต้องเป็นผู้กล้าแล้วนะครับผม
เหงื่อแตกแล้วกู
ที่ต้องผ่านการ
โอ้มีแลบลิ้นอีก
รับลิ้นนี่มันส่งจูบไง
โอ้โทรหากู้ภัยเลยดีกว่าปะ กู้ภัยมีที่ไหนวะ
เอาเบาบ่เอา
ไม่กล้าวะ
ยังวะ
กูกล้าไหม
กำลังจะใส่ซาวแบบระทึกระทึก สรุปเอาไงเนี่ย ไม่เอา
ลองดูก็ได้วะ
ท่านอาจจะไม่ให้โชคให้ลาบเรา
อ๋อ หนึ่งสอง
อย่านะอย่า
โอ้
โอ้ย
ย
สุดยอด นี่ผมบอกแล้วสุดยอด เอาจนได้ครับ
เดี๋ยว
โอเค
ไปยังไงวะ
ได้แล้วปะ ไปแล้วนะ
อยู่ในนี้แล้ว เดี๋ยว เอานี่ครับผมตอนนี้อยู่ในกระ
ส่องเอาส่องดูได้ไหมส่อง
บอยไปที่สอง
ไม่เปิด ส่องนี่ จะได้รู้ด้วยว่าเราเฟกเราอะไรต่างๆ
เดี๋ยว
เดี๋ยวหาว่าเฮาเฟก เผื่อพี่น้องทุกคนว่าเราเฟกหรือเปล่าว่าเราจับจริงไหม เห็นปะ
นี่
นี่ครับมาดูครับพี่น้องครับ
เห็นไหม
นี่ครับ แต่มันเป็นเหลือมเล็กนะ
เป็น
เหลือมขนาดไหนเหลือมลูกมัน เดี๋ยวพี่ก็เจอแม่มันสักวัน นี่ครับ
โอ้โอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวเอาไปปล่อย
โอเค
โอ้สุด
ไป
ไปครับผม ไป นี่หนูไอ้ก็มาปล่อยอยู่พี่เหรอ
นี่เรากำลังจะไป ปล่อย ไอ้เหลือมนะครับนี่ครับ ไม่ใหญ่มากมันเป็นเหลือมน้อยนะครับผม นี่ครับ เส้นนี้ไม่มีใครมาครับเพราะว่า มันเป็นเส้นที่ ลี้ลับนะครับผม ดึกยามวิกาลขนาดนี้ แทบจะไม่มีคนอยู่ครับผม เพราะว่า สิ่งที่ ทุกท่านจะเห็นนี้ คือ เขาล็อกดาวน์ครับผม <laughs> ล็อกดาวน์มันก็เลยไม่มีใครพลุกพล่านที่จริงถนนพลุกพล่านคนเยอะแหละครับ
อ่าฮะ
อ่ะนี่ครับ บอกกล่าวด้วยครับผม
ครับผมอ้าว เราไม่ทำร้ายท่านเด้อเราเอามาปล่อย ขอให้ หากินรอดปลอดภัย
นี่ครับปล่อยไปแล้วครับโอ้ย สาธุเด้อให้โชคให้ลาภครับ
อ่า
ครับ โมเมนต์ว่าบ่อยากให้อยู่บ้านน้ำกันครับแต่ว่า มันก็อยู่ยากครับผม นี่ครับ ขอให้ท่านไปดีแล้วก็ให้โชคให้ลาภตั้งแต่นี้ไปก็ให้ ผู้ค้ากับ อ้ายชายก็ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปครับสาธุไปแล้วเด้อมาส่งแล้ว
เราต้องแยกทางกัน <laughs> โอ้ไม่ไหวครับผม
ครับผมไปละ